หมดไปแล้วชามหนึ่งไม่ใช่จ้ะสองชามจ้ะนี่จ้ะ อืมเออนี่คือแม่ศรีเรือนจ้ะเธอร้านโปรดของฉันนะจ๊ะเธอแต่ว่าวันนี้สั่งเยอะมากแต่เธอจริงๆไม่ใช่ของฉันหมดจ้ะมาประกอบเป็น prop เฉยๆแต่จะกินให้ดูจ้ะเธอแม่ศรีเรือนเธอร้านในตำนานฉันชอบมากร้านนี้ฉันก็ต้องปรุงก่อนเลยเธอปรุงก่อนนี่อ่ะขอสองช้อนวันนี้เพิ่มความหวานพริกเธอดูนี่มาดูนี่ เธอเธอมาดูนี่หน้าตาแบบชื่นใจมากพริกต้องเป็นแบบว่าอย่างนี้นะแม่ศรีเรือนนี่เธอ มันอร่อยอ่ะเธอชื่นใจมาก แล้วร้านเขาสะอาดอะเธอดูสิช้อนเชิญเขาใส่ถุงมาเรียบร้อยเลยเธออ่ะเพราะฉะนั้นกินแล้วนะเธอ ชื่นใจมาก อืม อืม มันชื่นใจมากเธอ ก๋วยเตี๋ยวในตำนานแล้วนี่เธอดูนี่ นี่ปอเปี๊ยะเธอ คือปอเปี๊ยะก็ตำในตำนานเหมือนกันนะที่เนี้ยเนี่ย อันเนี้ย
น้าลาบหมูได้ยัง
อืม อร่อยมากเธอนี่อาหารแพนเลยค่ะเดินดูแพนไปให้หมด เธออาหารชื่นใจมากอะเธอทุกคนอะใครหิวก็แม่ศรีเรือนนะเธอบอกเลยอร่อยมาก บ๊ายบาย